Matchday นี้เป็นสัปดาห์ที่ห้าครับ คู่แรกประจำสัปดาห์นี้ครับ วาต้าวางยาวขึ้นไปติดอนุชิต โกศลได้ฝากภาสพันธ์ภาสพันธ์จะแตะหนีแล้วได้ไปต่อเข้าซ้ายเปิดมาหน้าประตูแล้วแปรเรียบร้อยเลยครับของทางด้านชัชลิต ไปยืนอยู่เดียวๆไม่มีตัวประกบเลยครับชัชลิต จินดาพลครับ ปลดล็อกได้แล้วครับแม่ สงการดึงแล้วจับม้วนตรงนี้ก็ติดที่โกศล ทุ่มเข้าไปแล้วเพชรทองอินแม่กลับตัวได้ตรงนี้วางเท้าแล้วแปรสวนตัวโอ้เรียบร้อยเลยครับกลับเข้าสู่เกมเลยครับกลับมาเสมอได้แล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งจาก เพชรทองอินครับ เอาจนได้เปิดครึ่งหลังมาก็พยายามที่จะโหมบุกเหมือนกันแล้วก็ทำสำเร็จครับศักดิ์จะหนีแล้วโอ้ตรงนี้ยังแข็งแรงพามาต่อแล้วลุงโลดอ่อนหวานจิ้มลูกนี้ชนคานตกพื้นแล้วยังไงแล้วจะมงอีกทีหนึ่งโอ้โหเข้ามือเอาอะไรครับเนี่ย นอกสนามไลฟ์ครับขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสประเภท สี่สิบห้า อัพครับแล้วเสียบอลตามพลิงวิโชตให้พื้นที่ตรงนี้สูดสูดสปีดไปเอาแต่ยังมีตัวเติมขึ้นมาแล้วก็เรียบร้อยโอ้เป็นจลัดครับมาแถวสอง ตามมาแล้วก็บวกสกอร์แรกครับให้กับทางด้านตามพรลิงขึ้นนำก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลีพงษ์ตั้งป้อมยิงเลี่ยตรงนี้ติดนพรัตน์แล้วพิทยาให้ไปชำนาญชำนาญป้อนมาแล้วเรียบร้อยเอาจนได้ครับมาเป็นทางด้านสายันบุรีรักษ์ครับเข้าไปเข้าฮอตจังหวะสุดท้ายครับตามตีเสมอได้แล้วครับกลับเข้าสู่เกม หม่งตั้งให้มหาดีมหาดีเลือกไปชำนาญชำนาญมองหาช่องแต่งตัวแล้วยิงลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยครับมากลับมาพลิกแซงจนได้ครับของทางด้าน วี พี ออสตินครับ จากชำนาญกิโลไกร สะดุดเองครับแต่พี่ไลคำเลิศยังได้อยู่ให้ไปใหม่พิทยาเคาะไปชำนาญชำนาญดีดต่อสายันเคาะมาแล้วตรงนี้เรียบร้อยครับของทางด้านพิทยาเต็มสัง บวกสกอร์ที่สามให้กับทีมครับขึ้นนำเป็นสามประตูต่อหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ครับนอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาชมเกมการแข่งขันในคู่ที่สามประจำสัปดาห์ที่ห้าเข้ามายังติดที่อดิเลกแล้วเก็บได้จันยงสุดเส้นเปิดมาหน้าประตูแล้วจังหวะสุดท้ายบุญช่วยแปะเรียบร้อย เอาจนได้แม่บุญช่วยท่าสมุทรครับเปิดสกอร์แรกให้กับทางด้าน เอส บี ครับขึ้นนำเอประตูรีโมทไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
เราทำด้วยใจไม่มีวันหยุดทัน ทุกคือเวทีสดตังคือไรปันดานใจ นอกสนามมีเดียขอบคุณทุกหัวใจ
บุญช่วยเลือกหาตัวชัวร์ๆแล้วเปลี่ยนมาซ้ายสุดที่จีระเข้าซ้ายแล้วยิงไปตรงนี้เรียบร้อยครับแม่ไปยืนรออยู่แล้วอภิชาติเหล่าทองครับบวกสกอร์ที่สามให้กับทางด้าน เอส ทู บี ครับขึ้นนำ เอ ประตูรีโมทไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์แล้ว เกมเริ่มครับครึ่งแรกเป็นน้องฟาเดียเล่นก่อนจากซ้ายไปขวาแล้วยิงของเจ้ากะทิเลยที่กามาเลศ กามาเลศเลือกตัดออกขวามาเอาแล้วมีพื้นที่อนุรักษ์ยิงตรงนี้เรียบร้อยโอ้เอาจนได้ครับอนุรักษ์สุขเหลือง เออ ขึ้นนำแล้วหนึ่งศูนย์ครับทางด้านวิลาสัมพันธ์ขึ้นนำ มี สุทธิชัย ให้มาสมเกียรติสมเกียรติทางด้านซ้ายมาการทองแดงกลับตัวได้แล้วยิงลูกนี้โหเรียบร้อยเหมือนกันโอ้เอาจนได้ครับมาการทองแดงเจ้าทิว จับแล้วพลิกหนีทางด้านไกรศรีแล้วหวดด้วยซ้ายเลยครับกลับเข้าสู่เกมแล้วครับ ดอนกุล วี พี เอ็ม เอส เค จี ครับอยู่ในอันดับที่เจ็ดมีสามคะแนนเกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับ เอ็ม เอส เค จี ได้เล่นก่อนซ้ายไปขวา ศิวกรฝากปั่นดนมาดถ่ายไปอับดุลลอมัน ให้มาดนมาดดนมาดถ่ายศิวกรแปะลูกนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้เน้นๆเลยเอาจนได้ครับ เอ็ม เอส เค จี ขึ้นนำแล้วครับจากศิวกรชัยภักดี เดี๋ยวบอลเร็วไปหน่อยแล้วดนมาดดนมาดออกซ้ายอับดุลลอมันเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้แล้วแปะสามเรียบร้อยเป็นทางด้านอนันต์หมัดลงจีครับขึ้นทำประตูขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับให้ เอ็ม เอส เค จี นำทางด้านเจียงชุน เอฟ ซี ไปมาดนมาดดนมาดน่ะล็อกก่อน แล้วออกขวาไปมานพพึงผายแทงลูกนี้เรียบร้อย ประตูที่สามก็มาครับจากมานพพึงผายนะเจ้าของทีมเองเลยครับ เอ็ม เอส เค จี ทำประตูที่สามให้กับทีมครับขึ้นนำเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วครับพี่น้อง